สวัสดีครับผมและนี่คือเพจhatyaisogoodนะฮะเจอกับรายการไปต่ะอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปที่สงขลาเหมือนเดิมครับจะพาไปทานหาของแปลกๆหรือของที่แบบหายากในเมืองสงขลาซึ่งเราก็เพิ่งรู้จากงานที่แล้วที่เราไปถ่ายภาพ Portrait of สงขลาจะ7 โมงแล้วไปรีบไปกันเลยครับผมไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ขนมปูตูครับขนมโบราณอีกหนึ่งที่เป็นที่แรกที่เรามานะครับก็ตรงนี้ นะฮะลักษณะขนมเนี่ยจะเป็นแบบว่าน้ำตาลนะครับกับแป้งนะฮะเอามาทำน้ำตาลเนี่ยเอามาทำเป็นไส้นะครับส่วนตัวแป้งเนี่ยเอามาทำเป็นตัวแบบ เขาเรียกอะไรเป็นตัวข้างนอกกันนะฮะแล้วก็มาโปะแล้วก็เอาไปอบนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวขนมมาแล้วก็มากินกับมะพร้าวนะครับซึ่งลักษณะนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับมีไม่กี่ที่จะบอกว่า สงขลานี่ผมเห็นอยู่ที่เดียวไหมอะไรประมาณนี้ก็กล้าพูดได้เลยนะเพราะว่า
น่าจะเป็นอย่างนั้น ใช่
มันไม่ค่อยมีจริงๆเพราะมันเป็นขนมหายากขนมโบราณนะครับ นี่ฮะขนมบูตูนะครับ ก็อย่างที่บอกลักษณะจะเป็นแป้งนะข้างในจะเป็นน้ำตาลนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นไส้นี้เป็นน้ำตาลธรรมดาน้ำตาลทรายหรือเป็นน้ำตาลโตนดนะครับ แต่มีสองไส้
ก็จะมีไส้มีสองไส้ครับ
ใช่มีสองไส้ ลองดูเขาบอกว่าต้องกินกับมะพร้าวอุ้ยร้อน อุ้ย
มะพร้าว
มันจะมีเหมือน บางช่วงในการเคี้ยวเนี่ยมันให้ฟีลเหมือนกินขนมตาล แต่ก็ไม่เหมือนแต่ทีเดียวนุ่มๆนะฮะมันจะนุ่มๆแล้วก็ ไส้กับความหวานกับมะพร้าวนี่มันแบบตัดกันพอดีฮะ มันเหมือนกินนั่นแหละให้ฟีลกับขนมตาลใกล้เคียงสุดนะฮะที่เหลือก็ยังบอกไม่ถูกว่ามันคล้ายกับอะไรนะครับแต่แปลกมาก ใครฮะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย ยังไงครับผม
ลูกละ5 บาทค่ะ
ลูกละ5 บาทอันนี้ต่างกันยังไงครับลูกเล็กกับลูกใหญ่
อันนี้มันแป้งเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ไม่มีไส้ อันนี้มีไส้ค่ะ อันนี้ไส้เป็นกุ้งผัดเครื่อง
นี่เป็นขนมบาดานะครับ นะก็ ตัวขนมเนี่ยข้างนอกจะเป็นแป้งนะฮะแล้วก็ข้างในจะเป็นเหมือนแบบ กุ้งผัดกับมะพร้าวอะไรสักอย่างนี้นะฮะ ส่วนมันจะมีชิ้นเล็กด้วยครับชิ้นเล็กเนี่ยก็จะเป็นแป้งเหมือนกันนะครับแป้งที่ไม่ได้มีไส้นะครับแต่ว่าก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับเชื่อก่อนนะ เฮ้ย มันจะให้ฟีลเหมือนกล้วยทอดแต่ไม่ใช่กล้วยอะไรเงี้ยมันเหมือนมีกลิ่นอ่ะ ลองดูชิ้นใหญ่
ใหญ่นี้มันจะมีไส้เยอะข้างใน
ใช่ชิ้นใหญ่จะมีไส้ชิ้นเล็กไม่มีนะฮะ
ไหนขอดูไส้หน่อย
เหมือนไส้มะพร้าวผัดกับกุ้งใช่ก็คือมะพร้าวผัดกับกุ้ง เหมือนไส้ขนมที่ว่าเขาแบบโปะบนข้าวเหนียวอ่ะ
โอเค
อร่อยดีโอเค
อันนี้จุดที่สองนะ
ครับผม อร่อยดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านฮับเซ้งนะครับผม พูดเบาหน่อย
อืม
บางทีว่าเราต้องให้เกียรติคนที่มานั่งทานร้านนี้ก็จะเป็นแบบอาหารเช้า ขนมจีบซาลาเปาแล้วก็ชากาแฟนะครับ ขนมปังต่างๆพูดแล้วก็กินโชว์เลยครับ
นี่ เป็นหนึ่งในร้านเก่าแก่ของเมืองสงขลานะครับผมที่เรามาตำเป็นร้านที่3ราคาย่อมเยาใช่ราคาย่อมเยามากอันนี้ต้องเน้นหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ถูกมากถูกมาก
ถูกมากหายากมากเดี๋ยวนี้
ไม่มีนะเดี๋ยวนี้หายาก
หายากมาก
แล้วในเมืองท่องเที่ยวด้วยนะโอเคเดี๋ยวเก็บฟุตเทจไปฝากแล้วขอทานก่อนแล้วกัน
อาหารเช้าครับ
ร้านที่4ก๋วยเตี๋ยวหางหมูร้านนี้เปิดมานานมากครับทีเด็ดเลยก็คือมีหางหมูนะฮะนี่เดี๋ยวคิดไปดู
หางหมู
หางหมูหางหมู น่ากินมากเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะฮะ ร้านไอติมยิวอีกหนึ่งร้านในตำนานนะครับแล้วก็เขาใส่ไข่ด้วย มีไข่ มันจะเป็นเหมือนแบบ หวานๆนี่มันเป็นวานิลาหรือว่าอะไรหรือเปล่าขายมากี่ปีแล้วครับผม โอ้86 ปีอ๋อนี่ไงมีป้ายอยู่ 2476จนถึงปัจจุบันที่ร้านเขาก็จะมีกล้วยนะคุณผู้ชมครับเขาก็เอาเราสามารถใส่เองได้เลยนะ ก็คือกินก็ใส่ไม่กินก็ไม่ใส่นะครับหรือจะกินไอติมคำกล้วยคำก็ได้ ชุบ เรียกได้ว่าเป็นร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองสงขลาบางร้านนี่เราแทบแบบไม่เคยไปกินมาก่อนเลยเพราะเราเห็นแบบเปิดมานานมากแต่พอลองไปทานก็อร่อยนะครับอร่อยแบบสไตล์แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยบางร้านนี่คือมีสูตรเฉพาะสไตล์แบบ นะเหมือนล่าสุดไอติมยิวเนี่ยที่เราไปกินก็คือเปิดมา80กว่าปีนะฮะใครที่อยากมาเที่ยวเมืองสงขลาก็ดูเพจเราเยอะๆครับนอกจาก hatyai แล้วเราก็มาสงขลาด้วยโอเคครับใครมีร้านเด็ดๆร้านดีๆครับก็บอกมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมที่แบบคิดว่าร้านเก๋ากว่านี้จัดมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับรายการไปต่ะ5ร้านเด็ดนะครับก็เดี๋ยวเราจบลงตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารอดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันบ๊ายบาย